เหตุแห่งการอนุญาตปัจจัย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง จุนทะเราแสดงธรรมเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันบังเกิดในปัจจุบันเท่านั้นก็หาไม่ และแสดงธรรมเพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะไปบังเกิดในอนาคตเท่านั้นก็หาไม่ แต่เราแสดงธรรมเพื่อปิดกั้นอาสวะทั้งหลายอันจะบังเกิดในปัจจุบัน และเพื่อกำจัดอาสวะทั้งหลายอันจะไปบังเกิดในอนาคต เพราะฉะนั้น เราอนุญาตจีวรแก่เธอทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อป้องกันความหนาว ป้องกันความร้อน ป้องกัน สัมผัส แห่งเหลือบยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะที่น่าละอาย เราอนุญาตบิณฑบาตแก่เธอทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อความดำรงอยู่ได้แห่งกายนี้ เพื่อให้กายนี้เป็นไปได้ เพื่อกำจัดความเบียดเบียน เพื่ออนุเคราะห์พรหมจรรย์ ด้วยคิดว่า เราจักกำจัดเวทนาเก่า และจักไม่ให้เวทนาใหม่เกิดขึ้น ความดำเนินไปแห่งกาย ความไม่มีโทษและความอยู่ผาสุกจักมีแก่เรา ด้วยประการฉะนี้ เราอนุญาตเสนาสนะแก่เธอทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อปกป้องกันความหนาว ป้องกันความร้อน ป้องกันสัมผัสแห่งเหลือบยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เพื่อบรรเทาอันตรายที่เกิดจากฤดู และเพื่อยินดีในการหลีกเร้น เราอนุญาตคิลนะปัจจัย เภสัชบริขารแก่เธอทั้งหลาย ก็เพียงเพื่อบรรเทาเวทนาอันเนื่องมาจากอาพาธต่างๆที่เกิดขึ้นแล้ว เพื่อความไม่ลำบากเป็นอย่างยิ่ง